อ่ะเดี๋ยวใส่จานเลยนะครับ ไข่เจียวแบบกรอบๆสวัสดีครับเชฟกอล์ฟเชฟบ้านครับไข่เจียวกรอบๆฟูๆอีกแล้วครับ เมนูลูกค้าสั่งเหมือนเดิม ปรุงรสได้ตามใจชอบนะครับ ใช้น้ำมันเยอะๆนะครับ อันนี้ผมตั้งน้ำมันไว้ สักพักแล้วครับ น่าจะได้แล้ว กรอบแน่นอน อ่าระดับไฟครับ เดี๋ยวรอเสิร์ฟใส่จานให้ลูกค้าเลยรอกลับด้าน นี่ครับ สีสวยมาก ดีงามไรครับ ใกล้จะได้แล้วครับ กลับอีกรอบนึง ไฟหน่อย รอบนี้ก็ได้แล้วครับ
อืม
จะได้แล้วจะได้แล้ว
กรอบบ่มีเลยค่ะ
อ่าได้แล้วครับ ใช้ตะหลิวยกอย่างนี้เลยเลยนะครับใช้ตะหลิวยกอย่างนี้เลยนะครับหรือใครทำไม่เป็น ก็ใส่ตะแกรงได้เลยครับ กระเด็ดน้ำมันครับ โยกโยกโยก อ่าครับเดี๋ยวเรามาใส่จานกันครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่จานให้ดูเลย ร้อนๆเอาขอขอผักชีนะ ผักชีในตู้เย็น อ่ะเดี๋ยวใส่จานเลยนะครับ ไข่เจียวแบบกรอบๆฟูๆนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อย
เอา เอาผัด
เดี๋ยวจะโรยด้วยผักชีอีกทีนึงครับ
เอาผัด
เดี๋ยวขอ
นี่ผัดเผ็ดปลาอย่างว่าจาน
นี่ผัดเผ็ดปลาดอลลี่
โรยด้วยผักชีครับ
ได้ปลาดอลลี่
กับปลาบึกค่ะ
สีสันน่าทานมากครับนี่
เอาผัดเผ็ด
พร้อมเสิร์ฟครับ
ปลา เอาพริกแห้ง